เป็นเมนูที่ฉันคิดว่าฉันต้องลอง น้ำจิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนยกเว้นในประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรู้เขารู้เรา ถ้าเราจะพูดถึงอาหารไทย บางเมนูต้องยอมรับว่าโด่งดังไปทั่วโลก ไม่แพ้อาหารจีน ญี่ปุ่น เกาหลีอย่างแน่นอน โดยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และฝีมือคนไทยเรา ทำให้ชาวต่างชาติหลายๆคนติดอกติดใจ อยากกลับมาชิมอาหารไทยที่เมืองไทยให้ได้อีกครั้ง แต่สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็จะมาแนะนำเมนูปลาหมึกยัดไส้ที่กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยๆ ฝีมือคนไทยที่ได้ไปโด่งดังและเป็นเชฟร้านอาหารที่อเมริกา และการันตีด้วยรางวัลในหลายรางวัลอีกด้วย เขาคนนั้นก็คือ นิกกี้ พิญญาวัฒนา สาวกรุงเทพที่ไปประสบความสำเร็จที่ยังต่างประเทศ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและอาหารไทยเรา ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร กับสาวไทยคนเก่งคนนี้กับเมนูปลาหมึกยัดไส้ และน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์ไทยครบเครื่อง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าอาหารไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่ง ในอาหารที่ดีที่สุดในโลกสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันไม่ค่อยสนใจปลาหมึกเท่าไหร่ ไส้ข้างในต่างหากที่น่าสนใจ มันมีส่วนผสมของกุ้งที่ฉันชอบ และเครื่องเทศแบบอาหารไทยๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดข้นๆ มันช่างน่ากินจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่ไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆ แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านที่มีทั้งพริก มะนาว ฉันหมายความว่าคุณสามารถเรียกอาหารไทยได้ คนไทยกินปลาหมึกโดยการย่าง หากคุณกำลังจะลองทำอาหารไทยฟิวชั่น อย่างน้อยก็ย่างโดยที่คุณจะไม่นึ่ง ในประเทศไทยพวกเขาจะไม่มีเมนูนี้ และคุณจะไม่สามารถสั่งได้ในร้านอาหารใดๆในประเทศไทย หรือแม้แต่ในที่นี่ในอเมริกา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลอกปลาหมึกออกแล้วนำมาทอด กินกับน้ำจิ้มสีเขียวถ้วยนั้น ก็สามารถทำได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ที่มาเลเซียมีปลาหมึกยัดไส้เรียกว่าทูพัสซูตอง ใครมาจากตรังกานูมาเลเซีย ต้องรู้จักเมนูนี้อย่างแน่นอน ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ แอดไม่แน่ใจว่าแอดจะอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถบอกแอดได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันจะไม่โกหกตัวเองเลย ทำไมไม่น่ากินขนาดนั้นพระเจ้า คอมเมนต์ต่อมานะครับ สำหรับคนไทย นี่เป็นอาหารจานโปรดอย่างหนึ่งของฉัน อร่อยมาก ฉันขอแนะนำให้คุณลอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวอีกว่า อาหารเมนูนี้ ฉันคิดว่ามันยังคงสุกไม่พอสำหรับสิ่งที่ฉันเห็น เพราะถ้าหมึกข้างนอกยังไม่สุก ข้างในอย่างกุ้งกับหมูอยู่ตรงกลางมันก็ยังไม่สุก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวอีกว่า เป็นเมนูที่ฉันคิดว่าฉันต้องลอง น้ำจิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนยกเว้นในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันรู้ว่าฉันควรรักการเรียนรู้การทำเมนูนี้มากกว่านี้ แต่ฉันคิดว่าฉันแค่อ้าปากค้างนิดหน่อยเกี่ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เธอทำ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันไม่ใช่คนทานมังสวิรัติหรืออะไรก็ตาม แต่ที่ฉันจะพูดถึงคือการกินปลาหมึก พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ พวกมันสามารถนับ แก้ปัญหา สื่อสาร เล่นกลอุบายกับมนุษย์ และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นการกินปลาหมึกเหล่านี้ จึงเทียบกับการกินเด็กเล็กที่ชาญฉลาดคนหนึ่งเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันคิดว่าหมึกฉลาดแค่ไหน ยอมตายเพื่อวิดีโออร่อยๆวิดีโอนี้ของเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธอจำเป็นต้องทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้ให้ดีขึ้น เพราะข้างในมันจะเหมือนน้ำมูก และเธอไม่ได้เอาเปลือกข้างนอกที่ขมออก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเป็นคนไทย และต้องบอกว่าอาหารจานนี้มันอร่อยมากจริงๆ และที่ฉันชอบที่สุดนั่นคือน้ำจิ้มซีฟู้ด มันหอมและอร่อยมากด้วยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าปลาหมึกสดจะยิ่งดี เพราะมันจะทำให้หมึกหวานขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าสามีฉันจะทำความสะอาดปลาหมึก และเลือกเมนูง่ายๆ แต่ฉันไม่สามารถดูการทำของเขาได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็ยังคงกินมัน ซึ่งมันก็อร่อยมากเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คนเหล่านี้ไม่เคยดูสารคดี My Octopus Teacher หรือยังไง ซึ่งหลังจากที่ฉันดูจบ ฉันก็ไม่สามารถกินปลาหมึกได้อีกเลย ในชีวิตของฉัน ซึ่งสารคดี My Octopus Teacher เป็นสารคดีของ Netflix นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่พูดถึงปลาหมึกนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันน่าขยะแขยง ในน้ำจิ้มมันดูมีผักชีมากจนเกินไป แต่อย่างอื่นมันดูน่าทึ่งจริงๆ ฉันไม่ถึงปลาหมึกยัดไส้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คราวหน้าถ้าหากมีเวลา ฉันจะต้องลองทำปลาหมึกยัดไส้บ้างแล้วล่ะ แต่ข้างในมันอาจจะแตกต่างกัน แต่ฉันแค่สงสัยว่าในน้ำจิ้ม คุณใส่กระเทียม สี่สิบ กลีบเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้า ปลาหมึกนั้นมันดูดีมาก เมื่อมันบรรจุเข้าไปในนั้น ฉันต้องลองอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบเมนูสูตรนี้ของคุณจัง เชฟนิกกี้ และที่สำคัญ บุคลิกของเชฟก็สุดจะน่ารัก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เชฟทำอาหารเมนูนี้ ฉันคิดว่าเราควรเพิ่มเวลาในการนึ่ง เพื่อจะได้มั่นใจว่า หมูกับกุ้งข้างในมันจะสุกเรียบร้อย และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันคิดว่าคุณจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอะไรก็ตาม มันก็อร่อย เพราะมันคือน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่มาจากประเทศไทย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่เกี่ยวกับเมนูปลาหมึกยัดไส้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์ไทย เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างหมึกกับกุ้ง เพื่อนๆคิดว่า อะไรที่ถูกปากเพื่อนๆมากกว่ากันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ